เอาละครับ เรามาสู่ ตัวอย่าง ตัวแรกนะครับ เกี่ยวกับการทำ ระบบ สมุดโทรศัพท์นะครับ โดยใช้ Java บวกกับ MySQL นะฮะ ซึ่งเราจะทำเป็น จี ยู ไอ นะครับ ก็อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับตัวเล็กไปนะครับ ขอปรับฟอนต์นิดนึงนะ เอาสักยี่สิบนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ โปรแกรมนะฮะ ฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยถ้าเรามีพวก AppServ นะฮะ AppServ หรือ หรือ XAMPP นะฮะ XAMPP นะครับ อ่า ทั้งสองตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ โอเค ถ้าเรามีแล้วนะครับสองนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ คือ NetBeans นะครับ NetBeans นะครับ บวก เจ ดี เค ก็คือ ชุด Java Development Kit นะฮะสามนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ทำการรายงานนะครับ คือ iReport นั่นเองนะครับ โอเคนะ ก็คือเราต้องเตรียมสามตัวนี้นะครับ ติดตั้งไว้ก่อนนะครับ ผมจะไม่สอนวิธีการติดตั้งนะครับ โอเคครับ จบครับ จบสำหรับ part แรกนะครับ ปิดตรงไหนวะ เอาปิดตรงไหนวะ ห่วย หาปุ่มปิดไม่เห็น